ผมอายุ 25 ยังไม่เคยมีแฟน เรื่องบนเตียงเนี่ย เขาจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้ผู้หญิงเนี่ยประทับใจ เพื่อพัฒนาในการหาคู่ครองต่อไปค่ะ
ชัญวลีเพิ่งเขียนเรื่องของนิยามความรักในความคิดของหมอสูเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมาถูกที่ถูกทาง
ค่ะ
ถูกเวลานะคะ ถูกสถานที่นะคะ ถูกความพร้อม
ค่ะ
นั่นคือมีรักได้นะคะ แต่ถ้าจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยต้องถูกที่ก็คือโอ้ต้องไม่ใช่ว่าจะมีที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องมีความพร้อมทั้งสองฝ่าย
<chuckles>
ต้องระมัดระวังมากถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอายุไม่ถึง 15 ปี
อืม
แม้ว่าฝ่ายหญิงยินยอมหรือฝ่ายชายยินยอมก็เรียกว่าข่มขืนนะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกฎหมายนะคะ
ค่ะ
ก็คนที่เดือดร้อนเวลาลูก เยาวชนหรือวัยรุ่นทำผิดกฎหมายก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองทุกข์ยิ่งกว่าเจ้าตัวอีกนะคะ ดังนั้นก็ต้องมาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกความพร้อมด้วย ทั้งสองฝ่ายต้องมีความพร้อมและสุดท้ายก็คือมีความพร้อมที่จะรับผิดชอบซึ่งกันและกัน
อืม
และก็ถ้าเกิดตั้งครรภ์ก็มีความพร้อมที่จะดูเด็ก นั่นก็คือเป็นคำนิยามของหมอสูที่ความรัก จะไม่ทำให้เกิดความทุกข์นะคะ ก็จะต้องมาเมื่อมีความพร้อมทั้งหลายนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร